สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พบทีม footballboots Hunter หรือว่า Just Football ของพี่ภพนะคะ เราก็จะมาพูดกันถึง Nike Mercurial Vapor 14 ค่ะ รองเท้าสตั๊ดที่เขาพูดกันว่ายกมาตรฐานการเล่นด้วยสปีดความเร็วที่เหนือชั้น โดยในส่วนของตัว Academy ปุ่ม FG Firm Ground หรือว่าปุ่ม MG Multi Ground นี้นะคะ ก็เป็นปุ่มที่เหมาะสำหรับการเล่นในสนามหญ้าจริง หรือว่าสนามหญ้าเทียมค่ะ ปุ่มของเขาเนี่ยก็เป็นแบบทรงกรวยนะคะ ซึ่งเชื่อกันว่าช่วยยึดเกาะแล้วก็พลิกเปลี่ยนจังหวะได้อย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การออกแบบนี้ก็เพื่อเสริมสร้างสไตล์ แล้วก็การเล่นที่ว่องไว มีความแข็งแรงแล้วก็ใส่สบายกระชับรูปเท้าค่ะ ความเจ๋งอีกอย่างของรุ่นนี้ก็คือเขาจะเสริมด้วย texture บนผิว upper นะคะ เพื่อการควบคุมบอลที่ยิ่งดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งพูดได้เลยว่าเป็นรุ่นที่เหมาะกับผู้เล่นสายสปีดที่แท้ทรูค่ะสำหรับคนที่ชอบความกระชับนะคะ ซับในของเขาเนี่ยก็จะเพิ่มความกระชับได้มากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นนะคะ แผ่นรองพื้นรองเท้าเนี่ยก็ช่วยรับแรงกระแทกได้ดีมากๆเลยค่ะ เอาเป็นว่าเราไปฟังความเห็นของเพื่อนในทีม Dream Team ของพี่ภพกันค่ะ ว่ามันเป็นจริงอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่า ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ นี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อพีครับ
ชื่อพีครับ พี่ใส่รองเท้าอะไรครับ ไนกี้อะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ฮะ
พ่อซื้อให้
ตัวนี้ตัวท็อปไหมลูก
ไม่น่าใช่หรอก
อืม ใส่แล้วเป็นไงบ้างครับ
ดีครับ
ดีนะแต่ได้ใหม่จะดีกว่านี้ใช่ไหม <laughs> ต้องบอกพ่อ